สำหรับความรักของชาวราศีสิงห์นะครับที่โสดนะแหมอยากจะมีใครเนี่ยนะมาดูกันในเดือนนี้นะครับกลางกุมภาจนถึงกลางมีนานะครับแหมวาเลนไทน์นี้เนี่ยคุณอาจจะเจอใครที่รู้สึกถูกอกถูกใจนะถูกชะตานะครับถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีเลยว่ากันอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะถ้าเล่นๆเนี่ยนะมันก็เป็นไปได้นะหรือว่าถ้าเล่นๆเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะช้าหน่อยนะครับแต่ก็บอกว่าก็อย่าไปซีเรียสนะครับนะเพิ่งเจอกันก็พูดคุยกันก่อนเนาะนะครับไพ่ใบสุดท้ายก็พูดถึงอะไรก็บอกว่าแหมในเรื่องของช่วงนี้นี่นะมีโอกาสโดนเชือดซึ่งกันและกันนะครับก็เอาไปคิดเอาเองนะเพราะว่าแหมโตๆกันแล้วมันก็คิดได้นะครับอ่ะมาดูกันนะในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะหรือว่ามีครอบครัวแล้วนะครับเริ่มต้นนะครับเขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะแน่นแฟ้นนะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ถือได้ว่านะเป็นจุดดีของคนที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะครับเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับมันก็จะดียิ่งขึ้นไปอีก นะครับนะแต่ก็ต้องบอกว่าบางอย่างเนี่ยอะไรที่ว่ามันมากเกินไปมันก็อึดอัดนะก็ดู balance ให้ดีแล้วกันนะครับว่า balance ของคู่ของคุณเนี่ยมันยังไงอะไรยังไงนะครับก็เอาที่มันเหมาะสมนะหรือว่าที่ว่าคู่ของคุณเนี่ยไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปนะครับ